เอาขยับหน่อยครับลูก
สลัด
ครับพี่หนุ่มสวัสดีครับ
เรา
สวัสดีค่ะกินลูก
สลัดตัวไหมดู
ฮะ
เกรง
ทำไมที่เธอเกรงจังเลยอ่ะ
ดูเกรง
ตื่นเต้นอ่ะ
เธอต้องให้สบายตัวก่อนเธอให้สบายตัวก่อน
โอเคโอเคโอเค
อ่าพร้อมไหม
ได้ครับได้เลยครับ
อ่ะบิวกิ้นเนี่ยงั้นถามในคอนเสิร์ตครั้งนี้เลยค่ะ
ครับ
ตอนที่ทีมงานติดต่อมาความรู้สึกเราเป็นไงบ้างบิวกิ้น
โอ้โห คือตอนที่ติดต่อมาจริงๆคือตอนนั้นน่ะกำลังประชุมกันอยู่เลยครับประชุมกันอยู่ในซูมครับแล้วก็ เนี่ยแล้วก็มีทีมคนหนึ่งพูดมาว่า มีงานคอนเสิร์ตไปเป็น guest แบบติดต่อมาอะไรเงี้ย ถามว่ารู้จักไหมเนี่ยแบบเดวิดฟอสเตอร์อะไรเงี้ยแล้วเหมือนทุกคนก็แบบ หัวเราะก๊ากกันขึ้นมาว่าแบบอย่ามาแบบพูดเล่นอย่ามาแบบตลกอะไรเงี้ยแบบไม่มีใครเชื่ออะไรเงี้ยสุดท้ายแบบส่งรายละเอียดมาก็คือหมายความว่าติดต่อมาจริงๆอะไรเงี้ยผมแบบ
อ๋อทำไม
หงายหลังไปเลยครับหงายหลังไปเลยแบบไม่อยากจะเชื่ออะไรเงี้ยแล้วก็
อืม
มันดีใจมากๆครับดีใจมากๆครับ
วัน
เป็นเพราะว่าเขาเป็นศิลปินในดวงใจของเราอยู่ด้วยหรือเปล่าบิวกิ้น
ก็จริงๆผมมีแบบจุดเริ่มต้นของผมคือจริงๆแล้วผมมีเพลงที่ผมชอบเยอะมากๆจากศิลปินหลายๆคนอะไรเงี้ยแล้วก็ พอเราลงไป ค้นหาเราลงไปศึกษาแบบลึกขึ้นอะไรเงี้ยเราก็เลยได้รู้ว่าจริงๆแล้วศิลปินหลายๆท่านน่ะมีโปรดิวเซอร์คนเดียวกันก็คือ คุณเดวิดฟอสเตอร์อะไรเงี้ยที่แบบทั้งวิทนีย์ฮูสตันหรือว่าแบบเซลินดิออนไมเคิลบลูเบล่หรืออะไรต่างๆมากมายหลายๆคนแม้กระทั่ง Earth Wind and Fire อะไรเงี้ยเป็นเพลงที่เรารู้สึกว่าเราหลงรักมันอะไรเงี้ยแล้วก็ดันมีโปรดิวเซอร์คนนี้แล้วเราก็เลยไปตามดูตามอะไรแล้วก็เราก็เป็นแฟนคลับเขาแบบโดยปริยายครับ
อืมดีใจไหมวันนี้ได้มายืนเคียงข้างเขาแล้วก็กำลังจะได้ร้องเพลงที่เขา
คู่กับเขา เป็นคนประพันธ์
เล่นให้เราร้องอ่ะ
ดีใจดีใจมากครับดีใจมากดีใจมากแบบ
เออ
เนี่ยเก็บอาการไม่ได้ดีใจมาก
เพราะได้ข่าวว่าหลังเวทีก็
ดีใจมาก
ตื่น
เกรง
เต้นมาก
มือสั่นเออ
ตื่นเต้นมากตื่นเต้นมากผมแบบผมไม่เคย มีอาการแบบอย่างนี้เลยนะแต่ว่าเจอแล้วแบบรู้สึกว่าแบบโอ้โห ไม่อยากจะเชื่อครับไม่อยากจะเชื่อจริงๆ
ภูมิใจไหมกินที่เรา เฮ้ยได้มาอยู่กับไอดอลเรา
ก็โชคดีครับโชคดีครับก็ เป็นบุญของตัวเองที่ สั่งสมมาแล้วก็แบบเป็นจังหวะโอกาสที่ดีอะไรอย่างเงี้ยครับก็ขอบคุณทางทีมของคุณเดวิดแล้วก็พี่ๆผู้ใหญ่ทีมประสานงานทุกๆคนที่เหมือนกับว่า นึกถึงผมแล้วก็ให้โอกาสที่แบบโอ้โห มีคุณค่าทางจิตใจกับผมแบบ มากๆแล้วก็แบบ โอ๊ยวันนี้พูดไม่รู้เรื่อง
ใช่
ไม่มีเพลงไหนที่กิ้นอยากร้องเป็นพิเศษหรือว่าในคอนเสิร์ตครั้งนี้เราจะมีโอกาสได้
อะไรนะฮะ
ยินกิ้นร้องเพลงไหนบ้าง
จริงๆก็ จริงๆแล้วก็จะมีคุยกันไว้หลายๆเพลงอะไรเงี้ยจริงๆแล้ว วิธีการทำงานอะไรแล้วทุกอย่างจะต้องรอ รอคุณเดวิดเป็นคนตัดสินใจอะไรเงี้ยจริงๆแล้วก็จะมีการคุยกันมาเป็น rough plan มีแบบ set list ประมาณนึงแต่ว่าเดี๋ยวจะร้องเพลงไหนยังไงอ่ะเดี๋ยวกำลังจะเข้าไป rehearsal แล้วก็เดี๋ยวจะเคาะ final กันแต่ก็จะมีเพลงที่ร้องแน่ๆอะไรเงี้ยครับแล้วก็จะมีเพลงที่จะเป็นเพลงไหนอะไรเงี้ยครับ
ยากไหม
อืม
ยากไหมโหดไหมกับเพลงที่
ครับ เราจะต้องรอ
list มาว่าจะได้เลือกได้ร้องเนี่ย
โหดโหดมากครับโหดทุกเพลงโหดทุกเพลงแล้วก็
อืมอืม
คิดว่าน่าจะมีเซอร์ไพรส์ทั้งศิลปินต่างชาติอะไรเงี้ยครับแล้วก็หลายๆอย่างคิดว่าน่าจะมีการอะไรหลายอย่างที่อาจจะ คาดไม่ถึงแล้วกัน
เออ
ครับ
อยากบอกแฟนๆไหมว่าวันนี้
เออ
ก็ โอ๊ย
เราไม่เคยเสียอาการขนาด
โอ๊ย
เออเดี๋ยวเออเรา
นี้เออ
ผมดีใจมากผมดีใจมากแล้วก็
เสียกัน
อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่ง milestone ของชีวิตผมเลยนะที่ผมรู้สึกว่า ศิลปินหลายๆท่านที่เราชื่นชอบคนทำงานหลายๆคนอะไรเงี้ยเป็นคนที่อาจจะห่างไกลกับ generation เราอะไรเงี้ยไม่เคยคิดว่าแบบ อยู่กันไกลด้วยคนละประเทศแบบแล้วก็ไม่คิดว่าแบบจะมีโอกาสที่เขาจะได้มาที่นี่หรือเราจะมีโอกาสได้ไปเจออยู่แล้วอะไรเงี้ยมันไกลจากตรงที่เรายืนมากๆอะไรเงี้ยพอวันนี้แบบได้มาร่วมงานได้มาเจอจริงๆแค่ผมได้เจอนี่ผมก็มีความสุขมากแล้วแล้วก็วันนี้แบบมีโอกาสได้ขึ้นเวทีด้วยกัน มันจะเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ผมจะจดจำไว้ ไปอีกจนตายเลยครับว่าวันหนึ่ง ได้มีประสบการณ์นี้ครับ
มันจะเป็นเส้นทางที่ทำให้เราการทำงานระดับโลกของเรานี่มันสดใสขึ้นไหมบิวกิ้น
โอ้ก็ อาจจะนิดนึงฮะนิดนึงอะไรเงี้ยผมว่ามันเป็นเรื่องของการเรียนรู้มากกว่าที่จริงๆแล้วผมว่า อย่างคุณพีโบอะไรเงี้ยหรือแม้กระทั่งคุณไมเคิลโบตันอะไรเงี้ยเขาก็แบบไม่ได้มาเมืองไทยแบบนานมากแล้วก็แบบถ้าไม่ได้ไปขึ้นคอนเสิร์ตเราก็แบบแทบจะหาตัวเขาไม่เจออะไรเงี้ยแบบพอเรามีโอกาสได้เจอเขาผมว่าเราก็จะได้เรียนรู้วิธีการทำงานหรือว่าทัศนคติอะไรเงี้ยอย่างตะกี้ตอนสัมภาษณ์ข้างในผมก็ได้เรียนรู้ หลายๆอย่างจากเขาอะไรเงี้ยแล้วก็ได้คำแนะนำดีๆหลายอย่างก็รู้สึกว่า เก็บมาพัฒนาตัวเองแล้วก็เต็มที่ในแบบของตัวเองครับ
ถือว่า upskill เนาะ
ก็
upskill บิวกิ้น
ต้องอัพไปเรื่อยๆครับเพราะยังห่างไกลยังห่างไกล
พัฒนาตัวเองไปเรื่อย
เออ
ครับใช่
อ่ะบอกแฟนๆหน่อย
ๆฝากบัตรยังขายไม่หมด
ยังหา
จะซื้อบัตรได้
บัตรจับจองกันได้
ครับผมก็จริงๆวันนี้บัตรยังมีอยู่นะครับถ้าเกิดว่าใครยังสนใจอยากมาดู Hitman นะครับ David Foster and Friends นะครับ พรุ่งนี้นะครับที่ Royal Paragon Hall นะครับก็ยังไปจองตั๋วกันได้เนาะ ครับผม
มาคอนเสิร์ตของเราบ้าง
อ๋อครับ
บัตรขายหมดภายใน5 นาทียังไงฮะบิวกิ้นกับ2รอบที่เราแบบเปิดออกมา
ก็ ช็อกเหมือนกัน week นี้มีแต่เรื่องราวดีๆนะฮะ ก็ จริงๆไม่ได้แบบไม่ได้โกหกหรืออะไรนะแต่ว่าตอนแรกๆอะเราเชื่อจริงๆว่ามัน สองรอบเนี่ยคือแบบสบายแบบเหลือๆแล้วยังไงก็แบบอาจจะต้องแบบใครอยากจะมาได้มาหมดอะไรเงี้ยแล้วก็พอมันเปิดปุ๊บมันก็ดันเต็มแบบโดยที่เราคาดไม่ถึงอะไรเงี้ยครับ ก็ดีใจอะผมว่ามันไม่มีความรู้สึกอะไรนอกจากดีใจแล้วบอกไม่ถูกอะไรเงี้ยวันนั้นก็เหมือนคล้ายๆวันนี้ผมยิ้มทั้งวันเลยแล้วก็รู้สึกดีใจ happy ที่แบบคนแบบชื่นชอบตัวเราชื่นชอบงานเราแล้วก็อยากมาดู Billkin Tempo The First Concert ที่เราตั้งใจทำคิดคอนเซปต์มาอะไรเงี้ยถึงแม้ว่าที่ผ่านมาก่อนที่จะเปิดขายบัตรมันก็จะมีเรื่องราวมีอะไรมากมายที่เราก็ต้องพิสูจน์ตัวเองแล้วก็พยายามทำมันให้อย่างเต็มที่นะครับแต่ว่ามันก็ดีใจดีใจแล้วผมก็ รู้สึกว่าตอนนี้ผม มีกำลังใจขึ้นมาอีกจากที่มีกำลังใจมากๆอยู่แล้วนะผมก็รู้สึกว่า นับตั้งแต่วันนี้ไปถึงวันคอนอะไรเงี้ยผมก็คง obsess อยู่กับเรื่องนี้คิดถึงแต่เรื่องนี้ว่าเราจะทำอะไรจะทำยังไงให้มันแบบ ให้มันดียิ่งขึ้นยิ่งขึ้นไปอีกอะไรเงี้ยครับ
มันจะกลายเป็นความกดดันเราไหมบิวกิ้นเพราะว่าเออคนแบบว่า ให้ใจเราขนาดนี้แล้วพอเราก็ จริงจังกับงานอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
ก็จริงๆผมว่ามันก็กดดันแหละครับแต่หมายถึงว่าผมว่าเราก็ต้อง take มันในจุดที่ว่าดีให้มันเป็น positive pressure ที่มันจะแบบเป็นการกดดันเพื่อผลักดันให้แบบเราเพิ่มประสิทธิภาพตัวเองและงานของเราให้แบบดีที่สุดครับผมใช่
ก็รอชมความฟูฟ้าของ
ครับ
คอนเสิร์ตของเราเนาะ
อ่า ส่วน คนที่ยังจับจองบัตรไม่ทันจะมีบัตรไลฟ์ด้วยใช่ไหมกิน
คนยัง ไม่ทัน
ก็ใช่ครับตอนนี้บัตร
มีของทาง
Billkin Tempo นะครับบัตร ที่ Impact หมดแต่ว่าบัตร Live Streaming ยังมีอยู่นะครับตอนนี้ก็เพิ่งเปิดรอบที่2ไปตอนแรกเปิดรอบเดียวตอนนี้แบบเปิดเลยทั้ง2รอบใครอยากมาดูหรือใครที่ ไม่ได้อยู่เมืองไทยหรือติดภารกิจอะไรก็มาดูกันได้นะครับซื้ออันเดียวดูหลายคนก็ได้หรือคนเดียวซื้อหลายจอดูหลายฝั่งก็ได้อะไรเงี้ยเอาที่สะดวกครับผม
โอเค
โอเคขอบคุณคร
ขอบคุณ
ขอบคุณครับขอบคุณคัรับขอบคุณครับ
บ